เอาหน่อยหนุ่มเอาหน่อยหนุ่ม
โอ้จ้าแล้วนอนกิ้งเลยอ่ะจ้า ไม่เป็นไรแล้วอะไรไม่เหลืออะไรเลย
เมื่อกี้ชุดม่วงกะว่าเอานายพลไปแบกกันเมื่อกี้
อืม
ไม่สึกอ่ะ
ไม่ใช่ศึก ได้อยู่นะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยพลังไฟเลย
เครียดเลยเครียดไก่โก้มาก สูสีกับโก้เลย
มันเลย
เราแพ้ทีมขาว
สองรอบแล้ว
เจอทีมขาวกูไปตูให้
ครับพี่โบ แล้วแบบแพ้แบบโง่ตลอดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอทีมขาวกูไปประตูให้ มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอ่ะตัว
เฮ้ย
ทีมดำมาทีมเต็มเลยทีนี้
แน่นเอียดเลยนี่ทีมดำมาขึ้นทีม เฮ้ยเฮ้ยมันได้ว่ะ เฮ้ย อ่ะบอกเพื่อนบอกเพื่อน เฮ้ยเล่นง่ายๆเว้ยปาดได้ไหมปาดไว้ปาบเข้าให้
ไปทางเข้าก่อน
สวยว่ะ โอ้ย เตะบอลไม่โดนนะกู สวยงามหนุ่มๆ เปิดไว้เพื่อนไว้โอ้โห สุดยอดอ่ะ เดี๋ยวเราก็ลงฮะ
เราลงก่อน
อ่ะ
เราลงก่อนเดี๋ยวเราลงก่อนเลย รั่วลงก่อน เสมอกันมาแต่เราลงก่อน
ไอ้สีแดงเอาโชว์รุ่นพี่หน่อยนะ เอ้ยน้องๆน้องๆยิงโชว์รุ่นพี่แล้วอ่ะ
แรกอะ
น้องๆยิงโชว์แล้วอ่ะ
ครับ แรกมันตามมา
โอ้ย
ตามเขามาไม่สุดเลย
เฮ้ยเป็นไงเป็นไง ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว โทษโทษโทษ
ใจเย็นมาก
โอ้ลูกเมื่อกี้นี่กดสกอร์แล้วนะ
อืมใช่เตรียมเฮแล้วเมื่อกี้
นี่
โอ้ยทีนี้ทีมดำทีมม่วงน่าจะชนะได้
ไม่ทีมแดงนี่เล่นดีนะ
เออมันมันเล่นเป็นกันทุกคนมันเล่นไม่ชงช่างนะ
เออเหลือเข้าไม่เป็นไร
แล้วมันเล่นกันด้วย
เฮ้ยเพื่อนว่างเฮ้ยเพื่อนว่างเฮ้ย เพื่อนว่างเฮ้ยปาดเว้ย เหมือนเดิมปาดเข้าไปปาดเข้าไป
เนี่ยเดี๋ยวเราเจอทีมแดง
นี่ไง โอ้ยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่
ทีมขาวจะก่อนสกอร์เสมอแล้ว
เออสวยงาม หลังเข้าหลังเข้าเออได้อยู่
ทีมแดงไม่มีนิ้วเลยนี่หว่า
ไอ้เหี้ยมีของแน่
ปล่อยไป โอ้
ต้องเข้าไหมล่ะต้องเข้าไหมล่ะ
ดีดีเกือบไม่เข้าอ่ะ
โอ้โห
หมดเวลา หมดเวลาที่ เสมอปุ๊บหมดเวลา
ต่อไปเราเจอทีมไง ถ้าเสมอ ทีมทีมเหมือนเดิมอ่ะ
เสมอเราก็เจอนี่เหมือนเดิม มันดีหน่อย
อ้าวทำอะไรวะ
เอาพี่ตียังไม่ได้ลงเลยให้พี่ตีลงด้วย ตีลงเขียวว่าผมกัน
โอ้
ระวังระวังระวังกัน
โทษน้องโทษน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร นัดฉัดเองนัดฉัดเอง
ไอ้ฉันจะขึมดิ
เรียกเรียกเรียกไอ้แม็กนนลงด้วยเดี๋ยวพี่บอยไปเรียกเมื่อกี้มันยังไม่ได้ลง
มันยืนหน้าไหมมันเล่นหน้า
เออเล่นหน้าใครเล่นหลังอะ ฮะพี่บอยกับใครอะ
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดเลย แกก้ม
ให้มิกมันยืน ยืนขวาหรือซ้าย
พี่ตียังไม่ลงอ่ะ
ฮะเดี๋ยวให้คนอื่นลงก่อน
เฮ้ย ไม่เห็นอัพคลิปเห็นอัพแต่คลิปเก่าๆอ่ะ Bang Or
อืมคลิป คลิปคลิปอาทิตย์ที่แล้วนั่นน่ะ
เหรอ
อ่า
ไม่เห็นมีผมเลย
อ้าวลบหมดแล้ว
มี
ไม่อยากดู
<laughs> ไม่มีพี่บอยอ่ะมีอยู่เว้ยอาทิตย์ที่แล้วพี่มาเหรอ
ไม่มา
อ้าว สวยงามไอ้หนุ่ม อ้าวเฮ้ย
แล้วเรื่องนี้ชวนชื่นนี่หว่า
ทำไม
จิ้ม
จิ้ม เอ้ยเอ้ย ปาดไปปาดไปปาดไป เอ้ย
ไม่ยิงแล้ว
นั่นน้อยอยู่เขียวใช่ไหมอยู่สีไหน
ได้หมดอ่ะ
เป็นตัวหน่อยดิ
เอ้ย <laughs> ไม่กลัว
ไม่จริงมันไม่มีโอ้ ไม่เอาที่อยากจริงอ่ะมันชอบนี่ ชอบแบบ ไม่ บอกไม่ใช่ทีมตัวเองแล้วชอบแบบไอ้นี่ ใช่ไหมเออไม่ใช่ทีมตัวเองแล้วแบบชอบแบบ พอจะเล่น มันนอนเตะออกเลย
ตายเดียวตายเดียว
เฮ้ยยังไงมันก็ออกคู่อยู่แล้วโดนยิงตัวสองสองก็ออก
อ้าวผู้ใหญ่สวัสดีครับ
กำนันกูมาแล้วเว้ย
มาไงอ่ะ
อ้าว